จากรางวัล
คมชัดลึกกระวอ
ล่าสุดอันดับหนึ่งจากรายการลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก
กับสาวน้อยมหัศจรรย์ธิดาลำเพลิน ดาวรุ่ง
อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
Thank you ชิคโกแลตค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เอามาไล่ออกก่อนแม่ เดี๋ยวฝอย เดี๋ยวสีฝอยนะ <laughs> อันสุดกับพ่อสุด มาไล่กับพ่อมาไล่ โอ้ยเนาะ สวัสดีค่ะ อีหล่าขอแนะนำเนี่ยแนะนำตัวสกอนเด้อจ้า เดี๋ยวพ่อพ่อแม่ FC สิบ่ฮู้ว่าอีหล่าซื้ออีหยัง คันหูจักส่งเสียงดังๆเนี่ยจ้า ติโดแต่สะออนเนาะปิดวง
ป้า
พ่อแม่แม่ FC มา
อุ้งอิง เอาทั้งเอาแบบนี้ทั้งคืนไหมลูก
โอ้ไม่ได้ พ่อ ก็หนูสิหามาได้อยู่ได้นี่ค่ะ โอ้คนศรีสะเกษอีหลาก็คนศรีสะเกษคือกันค่ะศรีสะเกษกันเองบ่ต้องเกรงใจกันน่ะแม่นบ่ <laughs> ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ ขอบพระคุณพ่อพ่อแม่ FC ด้านหน้าเวทีนะคะ ขอบพระคุณบ้านฮักทุกหลังค่ะ ที่เอ็นดูและก็ฮักแพงอีหลาขอบคุณ FC พลังเงียบนะคะ ที่เห็นในอีหลามีในมือนี้กะย้อนพ่อพ่อแม่ FC ทุกคนที่ซอยพัดดังแล้วก็ให้กำลังใจหลามาอยู่ตลอด ไปกันต่อกันแล้วกันเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวแหงเบามันแหงสีเงากันต่อเนาะจ้า
สวัสดีพี่น้องครับ ตอนนี้พามาเบิ่งบรรยากาศหน้าห้องขายตั๋วครับ ตอนนี้
แนมไปเห็นแต่กระมับเองมุกมุกมุก นี่มันธรรมดานี่มันตะกูบนผมเกี่ยมมันตะมาลิ่นแต่ว่าเอามาหลายเอามาหลายแต่ว่ามัน
สวัสดีครับ สุดยอดเลยครับ FC แฟนคลับ ตอนนี้ เดี๋ยวอีกแป๊บนึงกับปอยแล้วครับ สักครู่นี่ครับ FC แฟนคลับมารอเต็มเลยครับพี่น้อง แจกไข่อีก100,000 ฟองครับบอสโจอยู่ข้างหน้ามั้งครับ หนึ่งรถหกล้อเลยครับ ยอดมากนะครับ
เอาเครื่องเสียงไทยครับปีนี้ เครื่องเสียง
สวัสดีครับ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 คุณแม่สวัสดีครับ ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับเชิญครับเชิญครับเชิญครับ เชิญครับเชิญครับ
เราโทษศัพท์เลย โทรไปหาพญา
ยอดเลยครับ
หาพระอินทร์ โทรว่าบ่ต้องมาหาผมผมจะดึงเขาผม นอนแต่เบิ่งอยู่ที่หุ่นละ แขกอย่างมาแต่ใส่อีกพี่น้องสวัสดีพี่น้องก็ไป สวัสดี สวัสดี FC ครับตอนนี้เรียบร้อยแล้วเดินในกันได้เลย
ครับสวัสดีครับ
ขอต้อนรับผู้เกียรติทุกท่านเข้าสู่ลำเพลินแห่งความสนุกสนาน
แล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเชิญครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับลำ รวยแล้วรวยอีกนะครับเด้อ
เอาอุ้งหญิงกับมีติลูก
ขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณทุกกำลังใจกันแล้วกันครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณ ทุกท่านน้องฮักแพงฮะ
ขอบคุณลูกทีมของผมทุกๆคนนะครับขอบคุณหลายๆครับทีมงานทุกๆคน
เอาลูกสาวเพิ่นบัดที่นี่ลูกสาวครูบุญ
ผมขอฝากนะครับอีหลาว่าอีหลาก็ยีซื้อไปเดี๋ยว
สำหรับหนูปีนี้ก็บ่มีหยังให้พ่อหลายดอกจ้าแต่ก็อยากบอกพ่อกับแม่ว่าฮักเด้อจ้าขอบพระคุณที่มอบชีวิตดีๆให้หล่าและก็ ขอบพระคุณที่เฮ็ดทุกอย่างให้หล่ามีในมื้อนี้เด้อจ้าอาจจะเป็นของขวัญบ่ใหญ่และก็บ่หลายแต่ก็ให้ด้วยใจเด้อจ้าพ่อจ้าขอให้พ่อสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำๆรวยๆเด้อจ้า ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวให้พ่อเปิดเองเลยเด้อจ้า
เสื้อร์ไผ่ครับลูกสาวใหญ่สิมอบยังให้อีพอ ว้าวทองครับนี่ใส่เลยนะ
เดี๋ยวให้แม่ใส่ให้ดีกว่านะคะ
มา ครับ ให้ลูกสาวเฮงเฮงดังดังปังปังพอกับผ้าสู่พอกับผ้าสั่งผ้าหาลูกกะสารต่อสิ่งที่ดีๆคิดดีทำดีสิ่งที่ดีๆตามมาให้อีหล่าสู่ไปน้ำ FC สาวน้อยแพงสู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงพอคนนี้กะสีมอบสิ่งที่ดีผ้าสั่งผ้าหาตลอดไปเด้ออีหล่าเด้อเฮงเฮงปังปังอุ๋งอิงเพชรบ้านแพง
ขอบคุณค่ะ
เพราะว่าแม่แก้มบอกว่าว่าเอามาไล่ ว่าเอามาไล่อีหลาก็เลยบ่ให้มาไล่
ได้ยังคัน
ได้อีหยังบู
เบิ่งเอาปะเนี่ย
อีหยังอยู่ในห้อง เพราะว่าแม่แก้มบอกว่าไม่เอามาไล่
ให้เราปังๆมันนั้นรวยๆไปนะ
อันนี้คือกำลังใจจากทีมแดนเซอร์ครับ ครูป้อบอยู่ให้ครูไก่รับแทนก็ได้ ครับ แดนเซอร์จำนวน 20,000 บาทครับ
ไปแล้วครับพี่น้องกำลังใจจากกีฬา
ครับ เป็นตัวแทนจากทีมแดนเซอร์ครับ ครูป้อบอยู่ให้ครูไก่แทนครับ
20,000ไม่ล่ะโอเค
ครับครูป้อมันไปนอน
20,000 บาทครับพี่น้องเป็นพยานเด้อพยาน จ้า
แล้วก็จะเหลือของทีมอาจารย์นักดนตรีครับอาจารย์นักดนตรีอันนี้ของคุณย่าสุภาพครับ
มื้อนี้เป็นมื้อ ปิดฤดูกาลวันปิดฤดูกาลวันปิดวง แล้วก็อีหลามาเซอร์ไพรส์คุณย่า บ่ธรรมดาเด้พี่น้องก็คือ ก็เป็นการต่อยอด อยู่ต่อไปสร้างสรรค์ต่อไป บ่ให้อีหลาไปไสเด้ให้อีหลาอยู่นำย่ากับพี่พ่อเด้อ แล้วก็ทีมงานเฮาก็ช่วยกันสร้างสรรค์ต่อไปบ่ให้ไปทางอื่นให้อยู่นี่นำคุณย่านี่เด้ มื้อนี้คุณย่าก็ขอบคุณอีหลา ได้ ต่อไปก็ให้ได้เป็นร้อยล้านพันล้านคือจังเว้าเด้อ จ้ะอยู่มีแฮง สุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยต่อไปต่อไปแล้วก็ให้มีคนฮักคนหอมจังซี่ตลอดไป อุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งยืนหนึ่งตลอดค่ะ
อันนี้ทีมประดับครับ ทีมประดับ ก็จะเหลือทีมคอนวอยกับทีม ครับทีมอาจารย์นักดนตรีครับ
สาธุสาธุให้น้องอุ๋งอิ๋งอยู่กับพ่อสาวน้อยเพชรบ้านแพงดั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 งปังปังตลอดไปพันล้านพันล้านเด้อลูกเด้อ อยู่ในกันตลอดไปดังดังปังปังครับขอบคุณมากนะครับ
ตอนนี้ก็จะเหลือทีม
ด้วยนะครับ
ครับ
คุณพระเอกแม่หน่อยด้วย
ครับ
แม่หน่อยด้วยนะครับแม่หน่อยครับ
ให้กำลังใจกับหลายๆทีมงานครับไอ้ก็จะเหลือทีม มิก
ทีมมิกกับมิกก็นั่นแหละ
ครับ เป็นกำลังใจให้หลายๆแผนกครับ ครับอันนี้เป็นตัวแทนของทีมคอนวอยครับ
ครับ
อันนี้ของทีมมือมิกให้อามอด
ทีมมือมิกมือไฟ
ว่ามือไฟเอาไปแล้วต่างหาก
โอ้มือไฟเอาไปแล้วเนาะ
ทีมไฟต่างหาก
เราคือสิเมื่อยเราคือสิไปนอน
แม่นครับเป็นนอนน้ำหาบ่เห็นบ่เป็นหยังครับแม่บี้ก็ให้แม่บี้ไว้ให้ครับ
จ้าเดี๋ยวไปเอาไปให้
ขอให้ครอบครัวพ่อเอกแม่หน่อยน้องอิง
ครับ
ครับเฮงเฮงปังปัง
ก็จะมี
ดังดังรวยรวยครับ ผู้อยู่เบื้องหลังเนาะ
ครับผู้อยู่
เบื้องหลังความสำเร็จของน้องอิง
ครับ
คันบ่มีบุคคลเหล่านี้กะบ่มีอุ๋งอิงในมื้อนี้
แม่นครับ
ครับ
ทุกแผนกก็มีความ
ครับ
สำคัญครับ
รวมถึงพ่อโจรวมถึงย่าสุภาพ
ครับ
เนาะ
ทุกแผนกทุกทีมงานครับ
ครับ
อันนี้ก็ให้แม่บี้เอาไว้ครับ
ครับ ขอบคุณหลายๆ
ว่าหันเอิ้นใส่เพิ่นอยู่ทั้งเวทีอยู่ครับสวัสดีครับ
โอ้ยสะอ้อนนะสะอ้อนจับ
เอิ้นหาอยู่ทั้งเวทีอยู่บน <laughs> หวาน
ขึ้นไปน้ำ นี่ คือเจ้าของล้วนตัวนี้
ไอ้มาส่ง